7. เหมกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเหมกะเถระ พระเหมกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 183 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นดาบสชื่ออโนมะ อาศัยยอดเงื้อมเขาสร้างอาสมไว้อย่างดี อยู่ในบรรณศาลา 184 การบำเพ็ญตบะของข้าพเจ้านั้น สำเร็จแล้ว ข้าพเจ้าถึงความสำเร็จในพลังของตน กล้าหาญในสามัญญคุณของตน มีความเพียรมีปัญญารักษาตนเป็นมุนี 185 แกล้วกล้าในลัทธิสมัยของตน ฉลาดในการโต้ตอบ ไปได้ทั้งบนพื้นดินและในอากาศ ฉลาดในลางร้าย ลางดี 186 ปราศจากความเศร้าโศก ไม่แข่งดี มีอาหารน้อย ฉันอาหารน้อย ไม่โลภจัด สันโดษตามมีตามได้ ลาภาลาเพนะ มีปกติเข้าฌาน ยินดีในฌาน เป็นมุนี 187 ครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสี ผู้เลิศประกอบด้วยพระกรุณา เป็นมุนี พระองค์ทรงประสงค์จะช่วยสัตว์ให้ข้ามพ้นจากวัฏสงสาร จึงทรงแผ่พระกรุณาไป 188 พระมหามุนีทรงพระนามว่าปิยทัสสี ทรงพิจารณาเห็นคนผู้ควรตรัสรู้แล้ว ก็เสด็จไปประทานโอวาทในที่ 1,000 จักรวาล 189 พระองค์ทรงประสงค์จะช่วยเหลือข้าพเจ้า จึงเสด็จมายังอาสมของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นพระชินเจ้ามาก่อน และไม่เคยได้ฟังมาจากใครๆ 190 ลางดีรางร้าย ความฝัน และลักษณะดีร้าย ข้าพเจ้ารู้ดีแล้ว ข้าพเจ้าไปได้ทั้งบนพื้นดินและในอากาศ ฉลาดในบทนักสัตว์ 191 ข้าพเจ้านั้นได้ฟังข่าวพระพุทธเจ้าแล้ว ทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธองค์ จะยืนหรือนั่งอยู่ก็ตาม ย่อมระลึกถึงตลอดกาลเป็นนิจ 192 เมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงอยู่อย่างนี้ แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงระลึกถึง เมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า ปีติก็เกิดขึ้นทันที 193 พระมหามุนีทรงรอเวลาอีกหน่อยแล้ว จึงเสด็จมาหาข้าพเจ้า แม้เมื่อพระองค์เสด็จมาถึง ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักว่าผู้นี้คือพระพุทธมหามุนี ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักว่าผู้นี้คือพระมหามุนี 194 พระมหามุนีพระนามว่าปิยทัสสี ผู้อนุเคราะห์ ประกอบด้วยพระกรุณา ทรงให้รู้จักพระองค์ว่า เราเป็นพระพุทธเจ้าในมนุษยโลกพร้อมทั้งเทวโลก 195 ครั้นข้าพเจ้ารู้จักแน่ชัดว่า พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสี ผู้เป็นมหามุนีแล้ว จึงทำจิตของตนให้เลื่อมใสได้กราบทูลคำนี้ว่า 196 นิมนต์ภิกษุทั้งปวงนั่งบนตั่ง บนบัลลังก์และบนพนักพิง ส่วนพระองค์ผู้มีปกติเห็นเหตุทั้งสิ้น ขอเชิญประทับบนอาสนะที่รุ่งเรือง 197 ในขณะนั้นข้าพเจ้าเนรมิตตั่งซึ่งสำเร็จด้วยแก้วล้วนๆแล้ว ถวายอาสนะ ที่เนรมิตด้วยฤทธิ์ แด่พระมุนีพระนามว่าปิยทัสสี 198 เมื่อพระพุทธเจ้าประทับนั่ง บนตั่งแก้วที่ข้าพเจ้าเนรมิตด้วยฤทธิ์แล้ว ข้าพเจ้าได้ถวายผลว่าโตประมาณเท่าหม้อทันที 199 พระมหามุนีทรงให้ความร่าเริงเกิดแก่ข้าพเจ้าแล้วทรงเสวยแล้วในครั้งนั้นข้าพเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสแล้ว อภิวาทพระศาสดา 200 ส่วนพระผู้มีพระภาคพระนามว่าปิยทัสสีผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองอาจกว่านรชนประทับนั่งอยู่บนอาสนะแก้ว ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า 201 เราจักพยากรณ์ผู้ที่ได้ถวายต่างแก้ว และผลซึ่งเป็นอมตะแก่เรา ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด 202 ผู้นี้จะรื่นรมในเทวโลกตลอด77 กัป จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ75 ชาติ 203 จะเป็นจอมเทพครองเทวสมบัติ32 ชาติ จะเป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน 204 จักได้บัลลังก์ทองคำบัลลังก์เงินบัลลังก์แก้วทับทิม และบัลลังก์แก้วล้วน จำนวนมาก ที่ทำอย่างสวยงาม 205 บัลลังก์มากมายจากแวดล้อมผู้นี้ซึ่งเกิดเป็นมนุษย์ พรั่งพร้อมได้บุญกรรม แม้เดินอยู่ทุกเมื่อ 206 ปราสาทที่เป็นเรือนยอดและที่นอนอันควรค่ามาก ดังจะรู้จิตของผู้นี้บังเกิดขึ้นในขณะนั้นนั่นเอง 207 ช้างพลายชาติมาตังคะ 60,000 เชือก ประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง มีสายประโคนพานหน้าและพานหลังทำด้วยทอง ประกอบด้วยเครื่องประดับศีรษะและข่ายล้วนเป็นทอง 208 มีควานช้างที่ถือหอกซัด และขอขึ้นขี่ประจำ พลช้างเหล่านั้นจักบำเรอผู้นี้ นี้เป็นผลแห่งการถวายตั่งแก้ว 209 ม้าสินทบชาติอาชาใน 60,000 ตัว เป็นพาหนะวิ่งเร็วประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง 210 มีทหารม้าถือธนูสวมเกราะหนังขึ้นขี่ประจำ พลม้าเหล่านั้นจักบำเรอผู้นี้ นี้เป็นผลแห่งการถวายตั่งแก้ว 211 รถ 60,000 คัน ประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง หุ้มด้วยหนังเสือเหลืองบ้าง หุ้มด้วยหนังเสือโคร่งบ้าง ปักธงหน้ารถ 212 มีนายสารถีถือกริช และธนูขึ้นประจำ จากแวดล้อมผู้นี้อยู่เป็นนิจ นี้เป็นผลแห่งการถวายตั่งแก้ว 213 แม่โคนม 60,000 ตัว จักตกลูกโคผู้ตัวประเสริฐนี้เป็นผลแห่งการถวายตั่งแก้ว 114 สตรี 60,000 คนประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง สวมใส่ผ้าอาภรณ์อย่างงดงาม ห้อยตุ้มหูแก้วมณี 215 มีตากลมโต มีปกติร่าเริง รูปร่างงาม เอวเล็กเอวบางจากแวดล้อมผู้นี้เป็นนิจ นี้เป็นผลแห่งการถวายตั่งแก้ว 216 ในกัปที่118นับจากกัปนี้ไป พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม ผู้มีพระจักษุ ทรงกำจัดความมืดอนธการ จากอุบัติขึ้นในโลก 117 ผู้นี้อาศัยการได้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น จากตัดความกังวลออกไป จากให้พระศาสดาทรงพอพระทัยแล้ว ยินดียิ่งอยู่ในศาสนา 218 ได้ฟังพระธรรมของพระศาสดาพระองค์นั้นแล้วจักเผากิเลสทั้งหลาย กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงจักเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน 219 ข้าพเจ้ามีความเพียรสำหรับพาธุระไป เป็นความเพียรนำมาซึ่งธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะ ข้าพเจ้าปรารถนาประโยชน์สูงสุดอยู่ในศาสนา 220 นี้เป็นชาติสุดท้ายของข้าพเจ้า ภพสุดท้ายกำลังเป็นไปอยู่ อาสวะทั้งปวงของข้าพเจ้าสิ้นไปแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก 221 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ 222 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 223 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำให้สำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระเหมกะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เหมกะเถราประธานที่7จบ ภานวานที่17จบ